จะมาแต่นักร้อง
ครับ
ดูแล้วไม่ได้เตรียมหางเครื่องมา โอเคนะครับ ส่วนวงที่อยู่หลังนี้ก็ชื่อวงแหมเมื่อกี้ถามอาจารย์นักดนตรียกกระลืม
วงยังครับจะวงกลมเด้อ วงลี โอ้นี่ไง
วงลำน้ำนพมาศ
ลำน้ำ ครับผม
นี่ไงวงเอาอยู่ใส่ละ บ่แมนบ่มีซื้อ
ลำน้ำนพมาศ
โอ้เนี่ย วงลำน้ำนพมาศนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็น้
โอ เปิดมาจากข้างเดียวกันตัวนี้
แต่ว่าประกวดแล้วแล้วกันนี่แหละจะเต้นอาหารกันต่อนะครับ เป็นวงสนุกสนานเรื่องของการล่ำสิ่งล่ำเดินล่ำเพื่อนล่ำยาวได้เบิดละเนาะ
มาจากอำเภอใดครับนี่อำเภอใด อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโอ้
อำเภอเมียง
นะครับ
ไปขึ้นกันมานะไปนะ
มาซอยงาน เมืองเจ้าเมืองกันนวลเจ้า
มาเนี่ยวิทยาแก้วแนวผู้ดีตั้งแต่เก่าขอนแก่นได้เป็นทินเข่าสถานกวงควงเจริญ
ก่อนนี่บ้าน
ไปอย่างน้องบัตร
เอาประกาศให้เพิ่นได้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ ผู้ใหญ่จันยาแววศรีลูกบ้านรออยู่ที่รถนะครับทางเข้าสภ.พรเจริญให้ไปหาลูกบ้านเดี๋ยวนี้แต่ก่อนจะไปเอาเงินมาให้โฆษก20 บาทนะครับ
โอ้ยไง
ผู้ใหญ่บ้านจันยาแววศรีลูกบ้านรออยู่ที่รถนะครับทางเข้าสภ.พรเจริญนะครับผมถ้าหากไปช้าอย่างหัวซีรอลูกบ้านมา
พอดี บ้านใดเนาะนี่เนาะ
แน่นอน
เนาะเอาเพิ่นกสิฮู้กันดอกเนาะเอาพ่อใหญ่จันยาแววสีเด้อ
พอเป็นคนพรเจริญเป็นคนนั่งศรีวิไล
บอก
ครับ
อาจารย์ก็ฮู้
แต่ขึ้นมา มึงจากนั้นสกุลแล้วขึ้นมาเป็นคนศรีวิไล
แดนบ่
บ่ได้กลับง่ายแล้วเนาะ
นะครับผมสำหรับแขกนะครับผู้เดินไปเดินมานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับสนจิตสนใจอยากที่ฟังเสียงนักดนตรีร้องประกวดอยากจะมาเสี่ยงนะครับทึ่งมูทึ่งพวกนะครับพี่น้องกองฝ่ายนะครับอยากมาซื้อดอกไม้ให้เซิร์ชนะครับเด้อขันบอมี่เก้าอี้ก็เอาศาสตร์มาปูนังนะครับผม
ครับได้เมดครับ ดอกไม้เตรียมไว้ประมาณสัก5,000 ดอกหอดจะดอกเนาะ หมุนเวียน
หมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายนะครับผม
มีคณะกรรมการที่พร้อมเตรียมจำหน่ายดอกไม้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยนับจำนวนดอกไม้ให้กับนักร้องผู้ที่ท่านส่งเป็นกำลังใจนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเนาะ มีกรรมการนับให้บ่ได้ให้เมื่อเจ้านับเองนะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่นก็สิมาคำนวณเบิ่งว่าได้จักคะแนนได้เงินเท่าใดได้ก็ว่ากันไปนะครับ
ครับผมกุหลาบแดงแทนใจนะเพิ่นว่ากุหลาบแดงกำลัง กำลังบ้าเอามา ประกวดสะบ้อง
วันนี้เที่ยวแย่งปิดตาเนี่ยเพราะว่ามองลงไปไม่เห็นหน้าคณะกรรมการ
เราเรียก
เรียก รอทางท่าน
ขอบพระคุณครับผม
กรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้
ช่องลุงนัทชาแนลนะครับผมรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ได้รับ เกียรติจากกรรมการกิตติมศักดิ์ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของดนตรี
วันนี้เป็นงาน
ศาสตร์ของการร้องเพลงศาสตร์ของการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ
บวงสรวงสักการะพ่อปู
เป็นคุณครูจากทางโรงเรียนพรเจริญวิ่ทยานะครับแล้วก็เป็นคุณครูจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพรเจริญนะครับ
นะครับผม พ่อปู่ซอนะครับวันนี้ ก็เลยมีการประกวดร้องเพลงนะครับ FC
แล้วก็ประธานคณะกรรมการเป็นท่านสาธารณสุขอำเภอพรเจริญตอนนี้ยังรอท่านอยู่สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับนักร้องที่ได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็ให้นวดน้ำมันพันมือ เตรียมความพร้อมขึ้นเวทีให้เรียบร้อย มันจะเป็นซกมวยเราเลย
พี่เลี้ยงเนาะต้องเตรียมด้วยครับเด้อ
เตรียมไม่พร้อมเตรียมไม่พร้อม
งานสถาปนา
ได้กรุณานำซาวนักเรียนซาวเซ็กกับทาง
อำเภอพรเจริญนะครับ บวงสรวงสักการะพ่อปู่ซอนะครับผมวันนี้
อาจารย์ควบคุมเครื่องเสียงด้านข้างเวทีให้เรียบร้อยนะครับโอ้ยขอรับบัง
มีการประกวดร้องเพลงนะครับ
สำหรับพี่เลี้ยงนักมวยนะครับผมตัดสินแพ้ชนะสามารถตีกรรมการด้านล่างได้นะครับ
เข้ามาแล้วก็ลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ รับชมไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะไลฟ์สดมาได้นะครับ
คำตัดสินของกรรมการถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าหากท่านใดอยากจะฟังผลคะแนนโดยละเอียดนะครับให้ท่านทำเป็นหนังสือนะครับประท้วงนะครับผม
เรา ใช่ครับทำได้นะครับทำได้นะครับ
สิริมีลายลักษณ์อักษรเนาะ ปรยายไฟใจไม่กินนู่นนี่เนี่ย ไปเหลี่ยมตา
อันจมนี่พี่น้องโคกนยมโคกอุดมศรีอุดมอุดมพรเป็นว่าครับเสียงอีกจักเทื่อนึงกันนะ
สวัสดีครับคุณ นิดดวงนะครับผมสวัสดีครับเข้ามานะครับ
อันจุ่มมองกลางนี่พี่น้องท่านไหนครับหลังกรรมการนี่
เสียงเป็นไงบ้างครับเสียงชัดดีไหมครับ
ป้าแฝกสั้น
โอ้ป้าแฝกใช้เสียงป้าแฝกเสียง
พรเจริญปลาแฝกเอามาดิพี่น้องตำบลอื่นเดจุ่มนี่ครับจุ่มนี่เดทางไหนเนี่ย
นี้มีการประกวดร้องเพลง
สีชมพูมาบอกครับสีชมพู
ของหมู่บ้านนะครับผมวันนี้ ประกวดร้องเพลงหมู่บ้าน
บ่มี น้องหัวสร้างเนี่ยน้องหัว
เมื่อแล้ว
ชิงเงินรางวัล 5,000 บาทนะครับผม
สร้าง
เอา
เอา คือไปอยู่หมองมืดแต่พ่อ
มันยังได้เหลือมาสั่น ใส่อีกปะนี่เอาครับฟังชมพูครับฟังชมพู วังชมพูขอเสียงหน่อย <laughs> คุณพ่อสุบินเท่านั้นนะ
แมนบ่
<laughs> เมียจะดอกไอ้เกินบานไฟเหลี่ยมแล้วให้
สีสำราญยังอยู่มาสีสำราญ โอ้
อันนั้นดิ โอ้ มีคุณหมอเป็นเบาหวานผู้หนึ่ง
ฮะ พี่หมอเบิร์นมาเป็นกองเชียร์สีสำราญอยู่
โอ้เป็นของเสียก็ผิดไฟลุยไฟลุย
แล้วยัง พี่น้องบ้านดอนเลยเมื่อเราบอกพี่น้องบ้านดอนดอนยะนาง
ใช่ล่ะ
โอ้ย
เอา พี่น้องที่น้องเรื่องเนี่ยใช่ล่ะโอ้นั่นดี โอ้ยมีอยู่ครึ่งคน ห้องกินกินกับมันเป็นแก็บ
ถ้าเจ้าหน้าที่ทางที่รับลงทะเบียน จัดลำดับการประกวดเสร็จสิ้นแล้วก็ แจ้งได้เลยนะครับอยู่ไหนครับ
FC เข้ามาก็คอมเมนต์ทักทายมาได้นะครับ
เอาพอดีให้เราก็บ่บอกข่อยในกระได
ครับ วันนี้
เอากระสิบริเศร้าว่าเถื่อนเนาะ
ทางแอดช่องลุงนัท Channel นะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
นะครับผมสำหรับนะครับคน
ไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ
บุคคลที่มา
แล้วก็วันนี้เป็นงานสถาปนาอำเภอพรเจริญนะครับงานบวงสรวงสักการะพ่อปู่ซอนะครับผมวันนี้
ผู้สมัครบุคคลพนาวัฒน์กบบิดโอปินทอง ครับผมท่านที่มา ลงชื่อสมัครในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
วันนี้อย่าลืมเข้ามา
ท้องที่ท้องถิ่นนะครับในวันสถาปนาอำเภอพรเจริญประจำปี
ติดตามแล้วก็ ดูไปด้วยกันนะครับผมไลฟ์สดจนแอดจะไลฟ์สดจนกว่าจะไลฟ์ไม่ได้นะครับ
2568 นะครับ ในค่ำคืนนี้มีทั้งหมด 15 ท่านนะครับผม ขออนุญาตนะครับ กล่าวรายนามท่านทั้ง 15 ท่านนะครับผมลำดับที่ 1 นะครับคุณนวรัตน์ ลุนอุบล กับบทเพลงสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังนะครับ
เพลงเร็วมันบ่เนี่ยเพลงเร็วมันบ่เนี่ย
เป็นยังไง เพลงเร็ว
มาเป็นตาโศกตาเสาตาหน้าซื้อเพลงเลยนะ
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังละน้อมือนี้
โอ้ย
แต่บ่เคยลองไม่เคยเดาซื้อ ท่านที่สองนะครับผมคุณ นิชการภูบุญอบกับบทเพลงออกพรรษาน้ำตาหล่นนะครับผม
ครับ
โอ้คุณมาจากบ้านโคก
พี่น้องท่านนี้พี่น้องท่านนี้
พี่น้องบ้านโคกนะครับเนาะอย่าลืมติดโคศกเด้อ สิมีคะแนนพิเศษไปใส่ไข่3 หน่วย
บอกเร็วๆเพิ่นบ่ไล่ลงก็ดีแล้วบอกเร็วๆ
เอาบอก เอา เพื่อสามนะครับผม คุณออนอุมาอรัญญวาสนะครับกับเพลงกอดแล้วบ่แต่งนะครับผม
FC เป็นไงครับ ตอนนี้เสียงดีไหมครับ หรือว่าดังแรงเกินไปครับ
ลำดับที่4 นะครับคุณบุญสิงห์พึ่งทองกับบทเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟนครับ ลำดับที่5ครับคุณเจริญเคนรักษากับบทเพลงนกเขานะครับผม ท่านที่6ครับคุณสัมพันธ์สุพรกับบทเพลงไหมไทยคนเดิมท่านที่7ครับคุณจักรินทร์นนตากับบทเพลงทำบุญร่วมชาตินะครับท่านที่8ครับคุณคมจิต วินโรจน์นะครับกับบทเพลงเอิญสังนองนะครับผม ท่านที่9ครับคุณชูเกียรติแสงตาสุยกับบทเพลงทำบุญร่วมชาตินะครับ ท่านที่10ลำดับที่10ครับคุณโสภาศรีหาชัยกับบทเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟน ท่านที่11ครับคุณ กุญชวัฒน์บุตรดีวงศ์กับบทเพลงขอพรพ่อพระไสยนะครับท่านที่12ครับคุณศักดาแรงสู้กับเพลงพอบักบินนะครับ ท่านที่13นะครับคุณธเนศยิ้มแย้มกับบทเพลงดอกจานประหารใจ ท่านที่14ครับคุณชายโคตรนาคำกับบทเพลงห้อยทาคางเถียงห้อยทานคางเถียงขออภัยครับตกนอหนูห้อยทานข้างเถียงนะครับ และท่านสุดท้ายครับ ลำดับที่15คุณณฤมลวงบุญมากับบทเพลงสาวอีสานรอรักครับผม
ครับผมก็สังเกตได้ว่าจะเป็นเพลงเร็วทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีบางท่านที่อาจจะเอาเพลงซ้ำกันได้นะครับซ้ำกันได้เป็นเพลงที่เราชื่นชอบนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนักร้องท่านแรกที่จะทำการประกวด standby ด้านข้างเวทีไว้เลยนะครับช่วงนี้ผมใครขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการที่จะร่วมตัดสินร่วมให้คะแนนทั้ง5ท่านนะครับดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกครับท่านประธานคณะกรรมการตัดสินในวันนี้นะครับนายศักดิดันดวงตาครับท่านสาธารณสุขอำเภอพรเจริญครับ หัวหน้าครับ <laughs> ท่านที่สองครับนางสาววันวิสารเติมประชุมครับคุณครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพรเจริญครับ นายดนุพลผาทองครับคุณครูโรงเรียนพรเจริญวิทยาครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ท่านต่อมาครับนายกิติศักดิ์โคตรทาเรนคุณครูจากโรงเรียนพรเจริญวิทยาครับ และท่านสุดท้ายคุณปริญญาคำศรีดาครับคุณครูจากโรงเรียนพรเจริญวิทยาครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกณฑ์การบันทึกคะแนนประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในวันนี้นะครับโดยละเอียดเนาะจะมีเรื่องการนำเสียงร้องที่ถูกต้องดนตรีถูกคีย์ดนตรีจำนวน 20 คะแนนนะครับจังหวะ 20 คะแนนทำนอง 20 คะแนนการใช้ภาษาและการออกเสียงอักขระชัดเจนควบกล้ำรอเรือลอลิงนะครับชอช้างชอชิงชอโช20 คะแนนนะครับลีลาท่าทางประกอบการร้องเพลง 10 คะแนนและการแต่งกายอีก 10 คะแนนนะครับเป็นเกณฑ์ใน ที่ท่านกรรมการจะ ใช้ในการพิจารณาให้คะแนนตัดสินครับ
ในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคนที่ว่าไม่ช่องนะครับระวังเด้อบุรีเขียววองมันที่ออกรองมันที่ออกเขียววองนี่
ผู้เข้าประกวดท่านแรกพร้อมหรือยังครับ
เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เอาเดี๋ยวครับ นักร้องพอแล้วครับเหลือกรรมการ และกรรมการกำลังบีบกันอยู่นะครับผม
กรรมการเพิ่งกำลัง ไปบีบกันอยู่ช่วงสุดท้ายนะครับ
โอ้วันนี้ก็ถือว่าท่านผู้ชมมาเยอะนะครับผมตอนนี้ประมาณ 32,489.50 คนนะครับผม
ครับว่าไปเถอะครับโอ้ยไปเห็นนะพ่อดอก
ตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่มาในงานวันนี้ครับเรามี
สวัสดีครับผมเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ช่องนะครับทีวีจากหลายๆช่องนะครับที่มาถ่ายทอดสด
วันนี้ งานสถาปนาอำเภอพรเจริญ
งานสถาปนาอำเภอพระเจริญในวันนี้ทั้งหมด
บวง
34 ช่องครึ่งนะครับผม
สักการะ พ่อปู่ซอนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ช่องไหนเนี่ย
อันนี้คนแรกนะครับผม
อีกเครื่องหนึ่งว่าจะใส่เนาะ
คือ
สำหรับการมอบดอกไม้ของกองเชียร์นะครับท่านสามารถ
บ้านสร้างคำนะครับผม
ซื้อได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการมอบก็ช่วงที่ ผู้เข้าประกวดกำลังร้องอยู่ถ้ากองเชียร์อยากจะมอบดอกไม้ถ้าคิดว่าไม่เป็นการรบกวนนักร้องของท่านก็เป็นเรื่องของท่านนะครับแต่หลังจากที่นักร้องร้องจบเราจะมีช่วงเวลาให้ท่านได้มอบดอกไม้สำหรับนักร้องที่เข้าประกวดอยู่นะครับ
ครับผม
ช่วงนี้สามารถ จับจ่ายซื้อหาดอกไม้เพื่อเป็นขวัญใจให้กับนักร้องได้เลยครับเชิญครับ
ก็คือเรากลัวเนาะเรากลัวเวลาที่ท่านมาครับอาจจะรบกวนนักร้องของท่านเนาะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเข้ามารับชมนะครับ
ถ้าเราคนก็ร้องเพลงถือไปอยู่ไปร้องเพิ่มเสียงสะดุดจังสี่นะครับ
รับชมถ่ายทอดสดไปด้วยกันนะ
ก็เลยยากสภาพมากวนกันในตอนที่ร้องเนาะพอท่านร้องเสร็จนะครับท่านสามารถให้ดอกไม้ให้ทิปนะครับแต่การให้ทิปหางเครื่องให้ได้อยู่ดิ
มาเถอะเอาละเพิ่นพร้อมแล้วเพิ่นอยากร้องเพลงแล้ว
โอ้ยเนาะเอาพร้อมแล้วบอ
แม่มาแล้วแม่มาแล้วโอ้เอ้ยอู้แม่
เนี่ยจังไหนเป็นง่ามป่านนี้นะ
แอดอาจจะอ่านชื่อไม่ทันนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้เข้าประกวดได้ แนะนำตัวเองนะครับแนะนำตัวเองชื่อนามสกุลเนาะเพลงที่ร้องแล้วก็มาจากตำบลไหนนิดนึงนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชาววัง สวัสดีค่ะดิฉันในนามนางนวรัตน์ลุนอุบลนะคะมาในนามชาววังชมพูค่ะจะมาขับร้องเพล งสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ นักร้องน้องใหม่นะคะ
ครับผมณโอกาสต่อจากนี้ไป ท่านจะได้
ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณมากครับผมรับชมไปด้วยกันนะครับผมเนาะ วันนี้รับชมไปด้วยกัน
<laughs> มาคุณผีมาผี เมื่อกี้ซ้อมนะครับเมื่อกี้ซ้อม เทคที่หนึ่งนะครับเทคที่หนึ่งมาผีมามาผีมา
อย่าลืมกดติดตามแอดด้วยนะครับ
เอี้ยเจ้ากระได
คณะกรรมการกรุณาเข้าประจำที่ด้วยนะครับ
ขอท่านแยกประจำวันให้คณะกรรมการเข้าประจำที่นะครับผม
อันเมื่อกี้แนะนำตัวคือคบกันเบิดทุกท่านอยู่ครับ
ตอนนี้เวทีนี้อยู่ที่อำเภอพรเจริญนะครับ
เพิ่นไปไสเบิดแล้วครับ
อันเรื่องเวทีบริทุง
อำเภอพรเจริญ
ไม่เห็นอยู่ดิ
ไปแย่ตา
งานสถาปนาอำเภอพรเจริญนะครับผมบวงสรวงสักการะพ่อปู่ซอนะครับผมที่อำเภอพรเจริญนะครับหน้าศาลากลางนะครับตอนนี้ อยู่หน้าศาลากลางครับ
รบกวนนะครับท่านที่ผู้เข้าประกวดนะครับกรุณามา
สนามหน้าศาลากลาง อำเภอพรเจริญนะครับ
เช็ค sound เช็คดนตรีของท่านกับทางอาจารย์นักดนตรีให้เรียบร้อยด้วยนะครับเนาะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ลำดับเพลงนะครับผมไม่ทราบว่ามีการทดสอบ กันไปเนาะ <laughs> สำรองไฟล์ไว้นะครับถ้าหากท่านใดที่เอามาไฟล์เดียวนะครับผม
คุณออลลี่ครับผมสวัสดีครับ
รบกวนสำรองไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าหากเกิดเหตุการณ์ขัดข้องท่านอาจจะได้เปิดผ่านบลูทูธ
ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดด้วยนะครับผม
นะครับผมบลูทูธเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวแอดจะพาดูชมไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า
จักอันเดียวไม่เห็นนั่นแหละบลูทูธ
ยังมีหลายท่านที่เป็นนักร้องนะครับเพราะว่า อันนี้เพิ่งเริ่มคนแรกนะครับ
เดี๋ยวเลยเอาละครับ
คนแรก เดี๋ยวจะ
โอเคแล้วครับเจอหรือยังครับ
ไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสัญญาณไม่มีนะครับ
ตัวแทนจากวังชมพู
ถ้าสัญญาณมีก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าไม่เจอซาวเราจะ เล่นสด
อันนี้ที่อำเภอพรเจริญนะครับ
ไม่ได้ ดอกไม้ช่วงนี้เปิดจำหน่ายแล้วนะครับดอกไม้ที่ สำหรับนักร้องที่จะได้รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับเปิดจำหน่ายแล้วในราคาดอกละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ20 บาทครับพี่น้องไม่ถูกเกินไปไม่แพงจนเกินไปนะครับ
เป็นดอกไม้ห้องการคนละครึ่งนะครับผมนักร้องครึ่งหนึ่งนะครับโครงการครึ่งหนึ่ง
ครับผม อันนี้ใช่หรือยังครับ
ทดสอบนะครับเนี่ย ทดสอบก่อนเนาะ โอเคครับผม ทดสอบก่อนบอล
เดี๋ยวประกาศนักร้องหมายเลข2กรุณามาหาสาวของท่านด้วยนะครับนางสาวนันทิการภูบุญ
ครับ นิชการ
นิชการภูบุญอบใช่ไหมครับออกพรรษาน้ำตาลนเด้อมาเซ็กซาวกับท่านอาจารย์นกตีให้เรียบร้อยนะครับเนาะ
ภูบุญอบ มาเตรียมซาวนะครับ
โอเคหรือยังครับ โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
ขอเสียงปรบมือกันนักร้องประกวดหมายเลข1ครับขอเสียงปรบมือดังๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือสุดๆนะครับผมให้กับนักร้องสาวเจิดจรัสนวรัตน์ รุ่งอุบล
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
นะครับสำหรับมิตรแฟนเพลงนะครับผมที่อยากมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับ นักร้องสาวนวรัตน์นะผมเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
นักสำหรับกองเชียร์นะครับผมที่มายืนรอด้านล่างนะครับผม เวลานักร้องร้องเพลงโปรดถึงใจท่านสามารถลุกขึ้นขยับร่างกายได้นะครับบางหันนี่นั่งโซโลเซเลไปมันท่าทางอารมณ์ย่ำไป จะเป็นนางเทียงคักซะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านสามารถขยับร่างกายได้นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณเลยครับพันไหวคุณนะข้างๆคุณนะข้างๆนักร้องสาวคุณนะ มานะครับ ตอนนี้ยังจำหน่ายนะครับ ผมดอกละ10 บาทนะครับ ดอกละ10 บาท โอ้โหผิด ดอกละ20 บาทว้ายพี่น้องไปกระบอกกินทองเนาะ
FC แอดขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวแอดจะถ่ายคลิป
อันยังให้แต่นักร้องเด้อก็ซกก็ให้ได้เด้อขึ้นน่ะนะ
เดี๋ยวแอดขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิป
พี่น้องวังชมพู่นะครับ
ค่อยดู
เอาไม่เยี่ยหูกับมามันไปแม่แน่บัดนี้
นะครับ
ไม่เยี่ยหูพอสุบินผู้รู้ผู้ลาง
ด้วยนะครับ
อันเอามาครับมาพี่น้องไทยบ้านบางย่าเฮามาซอยกันนะครับ รายได้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผมได้เข้าร่วมสนับสนุนโครงการนะครับ พัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอพรเจริญนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับว่าจะเป็นพี่น้องตำบลไหนกับซานนะครับ เข้าสีไปซอยสำหรับท่านที่ขาดโอกาสนะครับ ในการจัดกิจกรรมช่วยเหลือในด้านต่างๆ